ฉันและก็เพื่อนๆได้ตัดสินใจไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งในย่านกลางเมือง บรรยากาศก็เต็มไปด้วยเสียงเพลงสนุกสนานจากดีเจชื่อดัง ที่ยืนอยู่ข้างหลังเครื่องเสียง ทุกคนเต้นกันอย่างสุดเหวี่ยงจนลืมเวลาไปหมด กระทั่งเวลาเดินไปถึงจนถึงเที่ยงคืน เสียงเพลงที่เคยสนุกสนานกลับเปลี่ยนเป็นเสียงแหลมสะท้อนแปลกๆ จนทำให้พวกเรารู้สึกชะงัก เมื่อพวกเราหันไปมองดีเจที่เคยอยู่ข้างหลังเครื่องเสียง เราก็ได้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นคนอีกต่อไป แต่เป็นร่างซีดขาวผอมแห้งดวงตาว่างเปล่า รอยยิ้มแสยะที่ดูเหมือนกำลังสนุกสนานกับเสียงดนตรี มันกำลังหมุนจานเสียงอย่างบ้าคลั่ง เราทุกคนที่เคยเมาสนุกก็รู้สึกตาสว่างทันที เสียงหัวเราะของพวกมันดังขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้บรรยากาศรู้สึกอึดอัดและก็น่าขนลุก ฉันแล้วก็เพื่อนๆรีบวิ่งออกไปจากผับด้วยความกลัว เสียงดนตรีที่น่าขนลุกก็ดังไล่หลังพวกเรามา เหมือนเป็นคำเตือนให้เราไม่หันหลังกลับไป ผับแห่งนั้นกลายเป็นสถานที่ที่ฉันไม่มีวันได้กลับไปอีกเลย